ขณะที่ช่วงเย็นวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและนางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางมาร่วมไว้อาลัยและให้กำลังใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต วันนี้มีหลายหน่วยงานเข้ามาจัดเตรียมสถานที่และมีการพูดถึงประเด็นทัศนศึกษานะคะ นายชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกรณีหลายฝ่ายออกมาแสดงความคิดเห็นให้ยกเลิกทัศนศึกษาของเด็กนักเรียนไป โดยย้ำค่ะว่าทัศนศึกษามีความสำคัญไม่ควรยกเลิกและมองว่ากรณีที่เกิดขึ้นเป็นความบกพร่องของผู้ใหญ่ไม่ควรทำร้ายเด็กค่ะ ส่วนตัวมองว่าควรต้องมีกรอบระดับชั้นการศึกษาในการออกไปทัศนศึกษานอกโรงเรียนเช่นเด็กระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สี่ ทัศนศึกษาภายในจังหวัดและตั้งแต่ป สี่ ขึ้นไปจนถึงระดับมัธยมควรออกไปทัศนศึกษาในระดับภูมิภาคได้ค่ะ
ตกลงกันไหม เด็กระดับป หนึ่งถึงป สี่ ดูในจังหวัด ใช่ไหมถ้า ตั้งแต่ป สี่ ขึ้นไปถึงมัธยมอะไรก็ดูในภูมิภาคเด็กโตก็ในส่วนกลางอะไรก็ว่าคือต้องต้องคงต้องน่าจะมีมีกรอบในการในความเห็นส่วนตัวผมนะซึ่งก็ต้องไปดูว่าเป็นยังไงเด็กๆก็อยากไปทุกคนนะ
ด้านคุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลลานสักสะท้อนว่าไม่อยากให้ยกเลิกทัศนศึกษานะคะแต่ควรเข้มงวดความปลอดภัยของรถและมองว่ารถทัศนศึกษาไม่ควรใช้ก๊าซเป็นเชื้อเพลิงเพราะหากเป็นไปได้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยกเลิกระบบติดตั้งก๊าซ เอ็น จี วี ในรถโดยสารทุกประเภทค่ะ
ขอเป็นระดับหนึ่งเลย กับการแก้ไขในเรื่องความปลอดภัยในด้านรถ กวดขันเกี่ยวกับเรื่องบริษัท ที่จะรับเหมารถทัวร์ขนาดนี้ กับการดูแลเป็นร้อยๆชีวิตเนี่ย คุณควรต้องมีมาตรการที่มัน ปลอดภัยมากกว่านี้ เราก็ไม่รู้หรอกนะว่ากระบวนการที่เขาจะต้องทำให้มันมีความปลอดภัยเนี่ยมันจะต้องทำอะไรบ้างหรือว่าอะไรบ้างแต่ มันน่าที่จะมากกว่านี้มันไม่ใช่แค่นี้